คลิปนี้จะมาบอกวิธีการปลดรหัสกุญแจแบบนี้กุญแจคล้องจักรยานหรือคล้องประตูบ้าน จะเป็นลักษณะนี้ มาติดตามดูว่าวิธีเปลี่ยนรหัสทำกันยังไงอ่าดูตอนนี้รหัสมันก็คือศูนย์ศูนย์คือดึงไม่ออกอ่าแต่ผมมีรหัสเดิมที่ผมแท้อยู่แล้วก็คือผมตั้งไว้คืออ่าผมตั้งไว้หนึ่งหนึ่งคือสองสามสี่นะนี่คือรหัสหนึ่งสองสามสี่ที่ผมตั้งไว้ทีนี้เราอยากเปลี่ยนจากรหัสหนึ่งสองสามสี่เป็นอย่างอื่นก็ให้มาดูตรงนี้ตรงนี้มันจะมีคำว่ารีเซ็ตอยู่ก็ให้หมุนจึ๊กทีหนึ่งแล้วเราก็มาตั้งรหัสใหม่สมมติว่าผมจะตั้งเป็นสี่สามสองหนึ่งทีนี้ก็มาบิดอันนี้กลับคืนที่นี่หมุนกลับมาจึ๊กอ่าให้มันอยู่ตรงกันนี่ตรงกันแนวนี้อ่านี่นี่นี่ตรงกี่ตรงมาเลยตรงกันปึ๊บเราลองเสียบดูเราเอานี่มาเสียบจึ๊บอ่านี่คือรหัสนี่ปึ๊บไหมล่ะคือนี่คือรหัสใหม่ที่เราเปลี่ยนเข้าไปคือสี่สามสองหนึ่งทีนี้เราก็เผื่อเราไปหลอกจักรยานเราก็หมุนอะไรก็ได้ก็หมุนไปหมุนไปมันก็ไม่ออกอ่าหมุนอะไรก็ไม่ออกเพราะว่าไม่ใช่รหัสมันทีนี้เราก็มาเปลี่ยนเป็นรหัสที่เรานี่ไว้ลองดูซึบที่เราเปลี่ยนไปก็คือสี่สามสองหนึ่งไหมล่ะอ่าเองก็หมุนมาปั๊บก็ดึงออกอ่ะออกใจอ่ะเขาว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดหัวใจแล้วกดบันทึกไว้จะดูเด้อเพื่อนๆเอ้ยขอบคุณครับ